สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ป๊าป๊า มีคนถามว่าเป็นนายฮ้อยเนี่ย มีข้อดีข้อเสียยังไงมั่ง
ข้อดีของการเป็นนายฮ้อยนะครับ อ่านายฮ้อยเนี่ย พูดง่ายๆนะ เป็นอาชีพที่ไม่ต้องลงทุน แต่ต้องใช้ความสามารถ ถ้ามีความสามารถคือไม่ต้องลงทุนคือไปตลาดเนี่ย เราสามารถอ่านว่าเถ้าแก่คนเนี้ยเวลาเราไปตลาดนะ คือคำว่าไม่ลงทุนนะ คือใช้ความสามารถนะ ไปตลาดเนี่ย สมมุติว่าเราเห็นแล้วเถ้าแก่คนเนี้ยซื้อสมมุติว่าซื้อวัวสามหมื่นเออ เขาซื้อสมมุติว่าเขาซื้อวัวสามหมื่นเนี่ย เขาซื้อตัวขนาดเนี้ยเทียบเขานะ ในตลาดนะ เห็นเขาซื้อแล้วเขาซื้อตัวขนาดเนี้ยสามหมื่น เราก็ต้องไปวิ่งจับเชือกเพื่อที่จะให้ได้ ตัวที่ใหญ่กว่าเขา แต่ราคาต่ำกว่าเขา นะครับ คือใช้ความสามารถไม่ต้องลงทุน และไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยถ้ากูซื้อแล้วอ่ะ เขาจะซื้อกูไหม ไม่มีทางนะครับ ยังไงเขาก็ซื้อครับ ไม่มีทางว่า คุณซื้อได้แล้วอ่ะลองที่คุณว่าพี่ผมมีเนี่ย ผมจะขายต่อเนี่ยยังไงเขาก็ซื้อนะครับ แต่คุณน่ะต้องใช้ความสามารถคือคุณต้องเทียบวัวให้ขาด ว่าวัวลักษณะที่เขาซื้อเป็นแบบไหน วัวที่คุณซื้อลักษณะแบบไหน เขาซื้อตัวแก่ตัวแข็ง คือผิวพรรณแข็งแกร่ง คือมีอายุอะนะ เหมือนคนมีอายุผิวหนังก็จะแกร่ง อ่า ไม่เหมือนคนหนุ่มที่ว่าผิวหนังก็จะแบบ นุ่มนิ่มนุ่มนิ่มอะนะครับ เราต้องเปรียบเทียบวัวให้ขาด นะ นั่นอะถ้าเขาเรียกว่าใช้ความสามารถนะครับ ถ้ามีความสามารถคือไม่ต้องลงทุนนะครับ หากินได้นะ สมมุติว่าเขาซื้อสามหมื่นอ่ะ คุณซื้อตัวที่ดีกว่าเขา แต่คุณซื้อได้ยี่สิบแปดยี่สิบเก้า คุณสามารถขายสามหมื่นหรือสามหมื่นพัน คุณก็มีกำไรแล้วตัวหนึ่งสองพันสามพันนะครับ แต่ต้องใช้ความสามารถนะ ต้องเก่งหัวต้องไวนะครับ ไม่ใช่เป็นนายฮ้อยใครๆก็เป็นได้นะครับ
แล้วข้อเสีย
ยากนะครับ
แล้วข้อเสีย
ข้อเสียของการเป็นนายฮ้อย ในตัวผมนะ คือหนึ่งเลย ไม่ค่อยมีเวลาอยู่บ้านนะ คืออาทิตย์หนึ่งเนี่ย ถ้าคุณไปซื้อวัวตามตลาดนะ มีตลาดแทบทุกอาทิตย์เลย นะ แทบทุกวันอ่ะ เออ คุณแทบจะไม่ได้อยู่บ้านเลย ผมเนี่ย หลังๆมาเนี่ย วัวก็ขายไม่ค่อยดี ตลาดก็เริ่มจะแพง ถ้าไม่ค่อยมีงานหรือว่า ขี้เกียจเนี่ยไม่ผมก็ไม่ค่อยไปแล้วเดี๋ยวนี้เพราะว่าจะเอาเวลาอยู่บ้านกับลูกดีกว่า นะครับ แต่ก่อนนี้ไม่ค่อยอยู่เลย อาทิตย์หนึ่งไปแทบทุกวันเลยจนเมียบ่นนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ห่างๆแล้วอาทิตย์หนึ่งก็ไปสองวันเต็มที่นะสองตลาด แค่นั้นแหละ แถวๆบ้านที่เราเคยซื้อ ไกลๆก็ไม่ค่อยอยากจะไปนะครับ
ทำไมมันถึงขายไม่ค่อยดีอ่ะ
ตอนนี้ขายไม่ค่อยดีข่าวแว่วๆมาเขาว่าวัวออสวัวออสนะเขาว่าวัวออสนะ คือวัวออสเตรเลียอะไรอย่างเงี้ยที่เขาขุนกันบนเรือนะครับ ที่ออสเขาขุนกันนะแล้วอ้วนนะเนี่ยแล้วเขาขายออกเวียดใช่ไหม เขาว่ากิโลมันถูกกิโลแปดสิบบาทไม่ถึงเก้าสิบอ่ะก็คือมันถูกอ่ะเขาขุนบนเรือเป็น แปดพันเก้าพันเป็นหมื่นตัวอะไรประมาณเนี้ย อันนี้ก็ไม่รู้นะเห็นปากกับปากเขาพูดมานะเขาว่าวัวออสมันออกแล้วมันถูกนะครับ เวียดก็เลยเอาตรงนั้นนะครับเลยไม่มาจับวัวขุนที่ประเทศไทยนะครับทำให้วัวขุนประเทศไทยถูกลงนะครับ อ่ามันก็อย่างเงี้ยทุกปีนะครับมีถูกมีแพงแพงก็แพงไปเลยนู่นสองสามเดือนแพงรีบๆๆเวลาลงก็ลงหวบมาเลยนะครับลงแบบตั้งตัวไม่ทันนะ จากร้อยสิบบาทก็เหลือเก้าแปดเก้าเก้าร้อยหนึ่งแต่ก็ไม่ถึงเก้าเก้าหรอกก็ประมาณร้อยหนึ่งลงหวบมาเลยนะครับ เนี่ยก็ก็ต้องทำใจนะครับมีขึ้นมีลงเป็นเรื่องปกตินะครับแล้วแต่คนจะ เตรียมการรับมือยังไงนะครับ อย่างเราชาววัวซ่าก็ รับมือคือ อ่า ไม่แรงมากมายนะครับอ่าเราก็ต้องปรับสภาพตามซาก ซากถูกเราก็ต้องซื้อตามถูกแพงเราก็ซื้อตามแพงนะครับแต่คนเลี้ยงวัวอ้วนเนี่ยตอนซื้อซากเข้าแพงตอนขายอ้วนขายตอนถูกอย่างเงี้ยนะครับบางทีซื้อเข้าซากตอนถูกขายอ้วนตอนแพงนะครับอ่านเกมยากคนเลี้ยงวัวอ้วนมีความเสี่ยงมากกว่าคนซื้อวัวซากแน่นอนนะครับอ่าตรงนี้
แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ทำอะไรไง
อ่าเรา เราพูดตามความเป็นจริงเลยนะครับอ่าคนอ้วนมีความเสี่ยงคนเลี้ยงอ้วนมีความเสี่ยงมากกว่าคนซื้อซาก
แต่เขาก็ไม่ได้ทำอะไรไงแค่แบบว่า
นะครับ แต่คืออ่าคนเลี้ยงอ้วนเนี่ย
ให้อาหารอย่างเดียว
เขาไม่ได้ทำแค่อาชีพเลี้ยงวัวเขาก็ทำอาชีพอื่นคือเลี้ยงวัวเป็นอาชีพเสริมแต่เป็นรายได้ เลี้ยงวัวเป็นอาชีพเสริมแต่อาจจะเป็นรายได้หลัก เลี้ยงวัว อาชีพหลักอาจจะเป็นรายได้เสริมก็ได้นะครับแล้วแต่ครอบครัวแล้วแต่ธุรกิจ ของคนนะครับ เท่าที่เราเห็นมา
บ๊ายบาย โอเคไหมโอเคโอเคโอเค